ลับอีกหนึ่งปัญหาคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนบอกว่าฉันเนี่ยคือผู้ถูกกระทำ เพราะว่าโดนลิงยึดเมืองนะเกิดขึ้นในหลายจังหวัดนะแต่ว่ามีจังหวัดหนึ่งที่หนักมากๆเลยก็คือจังหวัดลพบุรีนะครับเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ได้รับผลกระทบถึงขนาดที่เรียกว่าแทบจะเป็นเมืองร้างในบางจุดนะไม่กล้าออกมาเปิดร้านทำมาหากินกันเลย
อ้อ ครับ อืม
กดเงินนี่ก็โอ้โหยังต้องเสียวต้องใส่หมวกกันน็อกอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้เขาก็เริ่มมีการแก้ปัญหาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นข่าวว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปวางกรงดักนะครับทีนี้ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยเขาก็นำลิงที่พอดักมาได้เนี่ยไปตรวจสุขภาพแล้วก็ไปทำหมันด้วยนะครับจะได้ไม่แพร่พันธุ์ต่อไปตัวเลขระหว่างวันที่
ครับ อืม
24 ถึง 27 พฤศจิกายนเนี่ยเดี๋ยวมีออกมาให้ดูว่าไปถึงไหนยังไงนะแต่ว่าหลายคนเขาก็เป็นห่วงว่ามันจะเป็นการเหมือนไปทำร้ายลิงหรือเปล่า
ทรมานสัตว์หรือเปล่าอา
นะฮะอันนี้ทางกรมเขายืนยันว่าไม่เพราะว่าแนวทางในการแก้ปัญหาของเขาเนี่ยเขายึดแนวทางว่าประชาชนพ้นทุกข์ลิงก็ต้องเป็นสุขด้วยครับ
อา ครับ
โดยทางด้านคุณอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับก็ได้รับรายงานมาจากนายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อนหัวหน้ากลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติครับรายงานความคืบหน้าการจับลิงเมื่อวานนี้นะฮะ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมาตรงโซนโรงแรมเอเชียบอกว่าเป็นไปตามแผนการจับลิงนะช่วงเช้าเมื่อวานเนี่ยจับได้ 36 ตัวช่วงบ่ายจับได้อีก 19 ตัวรวมเมื่อวานนี้ทั้งวันได้ 55 ตัวส่วนยอดสะสมอย่างที่บอกช่วง 24 ถึง 27 นะครับ 155 ตัวแล้วก็ได้ทำหมันลิงเพิ่มไปอีก 31 ตัวในขณะที่วันนี้นะครับ เตรียมจะปล่อยลิงที่จับมาทำหมันแล้วทำประวัติตรวจสุขภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเข้าสู่กรงที่ 3 73 ตัวนะครับนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการจับลิงในโซนชัยโยวานิช31 ตัวมาทดสอบระบบกรงที่ 2 5 วันก่อนนะหลังจากนั้นพอเสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะปล่อยสู่โซนกรงที่3นะครับแล้วก็จะจับลิงโซนตลาดมโนราเพื่อทดสอบระบบกรงที่1นะก็จะเป็นโซนๆไปแบบนี้1ผ่านไปอยู่2 2ผ่านไปอยู่3นะจากการสนับสนุนของประชาชนในพื้นที่เนี่ยช่วยกันให้ข้อมูลนะว่าลิงเนี่ยไปหลบซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างก็เลยเป็นโอกาสดีที่จะยกระดับในการดำเนินการจับลิงซึ่งเขาก็มีการประสานหน่วยงานภาคสนามสัตวแพทย์จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ต่างๆพร้อมอุปกรณ์ไว้จับลิงนะครับขณะที่สัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่จากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่3ประทับช้างและสัตว์ขออภัยครับและสัตวแพทย์จากจังหวัดปราจีนบุรีนครราชสีมาชลบุรีฮะหลายจังหวัดระดมกำลังกันมาช่วยกันแก้ปัญหาลิงตามโซนต่างๆด้วยครับ